คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ Happy Condo รัชดาซอย 18 นี่เองนะครับคอนโดมิเนียมที่
You win, it's your show now, so what's it gonna be?
มีความสุขพร้อมให้กับผู้อยู่อาศัยเลยนะครับ
'Cause people will tune in, how many train wrecks do we need to see
แล้วก็ กิจกรรมต่างๆ ที่ สนุกสนานแล้วก็พื้นที่สี เขียวด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าเขาเตรียมอะไรไว้ให้กับผู้อยู่อาศัยบ้างครับ
we lose touch of? And we thought this was low, well, it's bad.
คุณผู้ชมครับยังอยู่กับ Home Buyer Guide นะครับรายการบ้านและที่อยู่อาศัยนะฮะไม่ใช่รายการกีฬานะครับเห็นสนามฟุตบอลเห็นนักกีฬาอยู่ข้างหลังเนี่ยไม่ใช่รายการกีฬานะฮะแต่ว่าเป็นโครงการคอนโดมิเนียมอีกหนึ่งโครงการครับที่ใส่ใจสุขภาพของลูกบ้านและที่สำคัญครับเจ้าของโครงการเนี่ยชื่นชอบกีฬาเป็นพิเศษที่นี่ก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นสนามฟุตบอลในร่มที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครนะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับโครงการนี้กันจากทางเจ้าของโครงการครับคุณสุรพลกวรกุลประธานกรรมการบริษัท Infinite Real Estate จำกัดครับ สวัสดีครับสุรพลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ที่มาที่ไปคอนเซปต์นี้เป็นไงฮะ
คือเราต้องการให้ที่เนี่ยเป็นคอนโดมิเนียม แล้วก็ต้องการผู้ที่ชื่นชอบ
อืม
สุขภาพรักษาสุขภาพ แล้วก็ชื่นชอบเรื่องของกีฬา
ครับ
นะครับ ก็เลยคิด
อืม
คอนเซปต์ว่าเราจะทำที่รัชดาเนี่ยเป็น
ฮะ
คอนโดมิเนียมบวก Sport ครับ ก็ประกอบไปด้วยนะฮะคอนโดมิเนียมเราทั้งหมด
ครับ
มีทั้งหมด 4 อาคารนะครับ
ครับ
มีจำนวน 500 ยูนิตนะครับ
แต่ละอาคารที่สูง
สูง 8 ชั้นครับใช่ครับ
8 ชั้น 8ชั้น
โครงการที่เหลือประมาณสัก 20% ก็ใกล้จะปิดโครงการแล้วครับ
20% ที่เหลือนี้เป็นห้องประเภทไหนบ้างครับ
ก็มีสตูดิโอนะฮะ
ฮะ
28 ตารางเมตร เราเริ่มต้นราคาอยู่ที่
ครับ
1,400,000 บาทนะครับ
ครับ
ไปจนถึง35 ตารางเมตร และจน 80 ตารางเมตรนี่
อืม
ราคา 3.6 ล้านครับ
สนามกีฬานี้เห็นว่าใหญ่ที่สุดในกรุงเทพแล้ว เป็นสนามบอลในร่มที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพแล้ว
ครับ ครับ ก็เรามีสนามฟุตบอลเนี่ย คือสามารถจัดกิจกรรมพิเศษได้
ครับ
เช่น Sport Day ก็มีหลาย ๆ บริษัทมาจัดอีเวนต์ก็เราก็ทำได้
อืม ฮะ ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องพักครับที่ Happy Condo รัชดา 18 นะครับ อีก 20% เท่านั้นที่เหลือให้สำหรับคนที่รักกีฬา รักความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็รักที่จะอยู่อาศัยแบบคอนโดมิเนียมที่ค่อนข้างจะโอโถงนะ บอกว่าเพดานสูงแล้วก็ทางเดินค่อนข้างกว้างด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูข้างในสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตขึ้นห้องตัวอย่าง
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
นี่ Condo หรือว่าบ้าน
บ้าน
นี่คือแบบ2ห้องนอนพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ 80 ตารางเมตร
80 ตารางเมตร โอ้โห แค่ living room นี่ก็ สามารถทำอะไรได้เยอะเลยนะครับ
เดี๋ยวมาดูห้องนอนเล็กกันค่ะ
จะเป็นห้องลูกห้องแขกก็ได้นะครับ
อันนี้เวนยังมีหน้าต่าง
ครับ
คือบางทีห้องนอนเล็กบางที่เนี่ยก็จะมีแบบไม่มีหน้าต่างให้เนื่องจากพื้นที่ใช่พื้นที่ไม่มี
ทึบแล้ว
แต่ตรงนี้เนี่ยทั้งหน้าต่างแล้วก็ระเบียง
ครับ
ตรงนี้จะเห็นได้ชัดของ working space นะคะ
ครับ
ทำได้เยอะมาก อันนี้หน้าต่างเราเป็นบานใหญ่มาก
คือผมชอบตรงที่แบบต้นไม้มันใหญ่มากอะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ต้องทำอาหาร
ครับ คือในมุมที่เป็นห้องครัว
กว้างค่ะ
กว้างพอสมควร คงจะได้เห็นภาพรวมของห้องตัวอย่างไปแล้วในขนาด 80 ตารางเมตรนะครับ ก็จะเห็นถึงความกว้างความโอโถงและความโล่งหน้าต่างรอบห้องเลยนะครับ ตอกย้ำเรื่องของโปรโมชั่นกันนิดหนึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงราคา 3.6 ล้านคือห้องไซส์นี้ แล้วไซส์อื่นอีกแล้วครับ
มันเป็น one price ค่ะ ถ้าเอาไซส์นี้เรางบประมาณน้อยลงมาอีกนิดนึง
ฮะ
เราก็มีห้อง2.9 ล้านเท่านั้นเอง
อ๋อ ก็คือฟังก์ชันการใช้สอยประมาณนี้
ใช่ ค่ะ
มาเยี่ยมชมมันได้นะครับที่ Happy Condo
ค่ะ
รัชดา 18 นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณโนริมากโครงการหน้าเจอกันใหม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ